อ่ามาดูตอนท่อนโซโล่ครับทีนี้อยู่ในคีย์อ่า E minor เริ่มต้นด้วยสายสี่ช่องที่ห้าสะบัดมาเป็นสายสี่ช่องที่สอง นี่ครับนิ้วก้อยสะบัด ห้ามาสอง แล้วลงมาสายหนึ่งช่องที่ สายเปล่าแล้วก็ hammer on มาสามแล้ว pull off มาสายเปล่า ขึ้นมาสายสอง เหมือนเดิมครับศูนย์ สาม ศูนย์ก็คือสายเปล่ากับช่องที่สาม ก็ pull off มาสายเปล่า สายสามช่องที่สอง ช่องที่สี่ แล้วถอยมาช่องที่สอง hammer on pull off ก็ pull off มาเป็นสายสามเปล่า นะ เนี่ย แล้วก็ลงมาช่องที่สอง แล้วก็ hammer on มาสี่ สายสองที่สาม นะ แล้วขึ้นมาสายห้าช่องที่สองเหมือนเดิม pull off แล้วก็ลงมาสายสามช่องที่สี่ แล้วขึ้นมาสายสี่ช่องที่ห้า hammer on มาเจ็ด hammer on แล้วก็สายสามช่องสี่ แล้วถอยมาช่องที่ อ่าสายสี่ ช่องที่ห้า pull off มาสองสองครั้ง แล้วก็ เหมือนเดิมสายสามช่องที่สี่ hammer on สายสี่ช่องที่ห้ามาเจ็ด ลงมาสายสามช่องสี่ แล้วก็ถอยมาช่องที่ ห้าของสายสี่ pull off มาสอง แล้วลงมาสายหนึ่งเปล่าสายหนึ่ง hammer on มาช่องที่สามแล้ว pull off มาเป็นสายเปล่า คล้ายๆเหมือนตอนเริ่มต้นแล้วก็สายสองเหมือนกัน ศูนย์ สาม ศูนย์ สายสามช่องที่สอง สายสามเปล่า hammer on มาสอง สี่ สายสองที่สามแล้วก็เป็นสายสายสองเปล่าแล้วก็ hammer on มาสามแล้วก็ pull off มาเป็นสายสองเปล่า นะฮะ แล้วขึ้นมาสายสี่ช่องสอง สายสามเปล่า hammer on มาสอง สายสองเปล่า ช่องที่สาม แล้วก็ hammer on pull off ศูนย์ สาม ศูนย์ นะ ประมาณนี้ครับ อ่ามาดูท่อนโซโล่ชุดหลังจากที่เป็นเสียงแคนครับ สไลด์สายสี่ช่องที่ เจ็ดมาเก้า ขึ้นมาลงมาสายสามช่องที่เจ็ด ขึ้นมาสายสี่ช่องที่เก้าสไลด์มาเจ็ด ลงมาสายสามช่องที่เจ็ดสไลด์มาเก้า อ่าจากนั้นก็ถอยมาช่องที่เจ็ดของสายสาม สไลด์มาเก้า สายสองช่องที่แปด ขึ้นมาสายสามช่องที่เก้าสไลด์มาเจ็ดถอยหลังมาเจ็ด อ่าแล้วลงมาสายสองช่องที่สิบ แล้วก็ดัน หนึ่งเสียงแล้วก็คลายลงมาดีดหนึ่งครั้งแล้วก็คลายลงมา ประมาณนี้ อ่าประมาณนี้ครับโอเคครับ